สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพู เจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน นักโหราศาสตร์ และที่ปรึกษาธุรกิจ ท่านใดที่ยังไม่มีหนังสืองานเขียนของผม วันนี้เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งชุด สิบเอ็ด เล่ม สิบเอ็ด เรื่อง ต้องบอกเวลาครับ เดี๋ยวท่านมาชมคลิปปี หกเก้า ปี เจ็ดสอง นึกว่าหนังสือมี สิบเอ็ด เล่ม สิบเอ็ด เล่ม สิบเอ็ด เรื่อง ราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาท ในชุดนี้มีทั้งเรื่องทะเบียนรถฮวงจุ้ยไทยชัยภูมิศาสตร์ พื้นฐานของวิชาฮวงจุ้ยเลขที่บ้านครับ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ยังมีเรื่องเงินเงินทองทอง นั่นคือหนังสือ เล่มนี้เลยครับ เล่มนี้เลย เงินหาให้ได้ใช้ให้เป็น และที่สำคัญที่หลายท่านถามหาหนังสือทำนายเลขที่บ้านครับ ฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ทำการค้าอยู่อาศัยบ้านเลขที่เท่าไหร่ร่ำรวย ก็รวมอยู่ในชุดนี้นะครับสนใจติดต่อสั่งซื้อ แอดไลน์ไปที่สมเจตแสง จัดส่งฟรีครับ แต่ถ้าท่านอยากได้เล่มนี้เล่มเดียว สำนักพิมพ์เขาแยกจำหน่ายเฉพาะเล่มนี้เล่มเดียวนะครับ เล่มอื่นเขาไม่แยก นั่นคือหนังสือทำนายเลขที่บ้าน ทำการค้าอยู่อาศัยบ้านเลขที่เท่าไหร่ร่ำรวย เล่มนี้ สามร้อยยี่สิบ บาท จัดส่งฟรีเช่นเดียวกัน ต้องการเฉพาะเล่มนี้ แอดไลน์ไปที่คนคมบิส อย่างงงนะครับ อย่างงง คลิปนี้ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในรอบครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีกันย์ได้แก่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม หรือวางดวงดาวผูกดวงลัคนาสถิตราศีกันย์ บางสิ่งบางอย่าง ทำให้ชาวราศีกันย์ ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆตอนนี้ ว่ากันตั้งแต่ มาทำงานเสริมรายได้หรือ เริ่มต้นงานใหม่ อันนี้สำหรับชาวราศีกันย์ผู้ตกงาน หยุดงานมาหลายเดือนแล้วครับ หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยจดจดจ้องจ้องคิดว่าจะทำอะไรดี เพิ่งมาตัดสินใจเอาจริงจังตอนเดือนนี้ ราศีกันย์บางคนก็ไปจัดบ้านรื้อบ้าน หลังจากเฝ้ามองเฝ้าดู แล้วรู้สึกรำคาญหูรำคาญตามันเนิ่นนาน ช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันค่อนข้างบ้าพลังนั่งทำงานยืนทำงานพร้อมกันหลายๆอย่างโดยเหมือนว่าไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย การเงินรายได้ช่วงนี้ครับจะมาแบบภาษาโบราณเรียกว่าเบี้ยหัวแตกคือจำนวนแต่ละครั้งเนี่ยไม่มากทีละห้าบาทสิบบาทแต่มาต่อเนื่องไม่หยุดอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวราศีกันเนี่ยหยุดทำงานไม่ได้เหตุผลสำคัญทั้งหมดที่ว่ามาต้นเดือนกุมภาพันธ์ดวงดาวห้าดวงไปรวมตัวกันที่เรือนปุตตะอันหมายถึงบุตรบริวารและการเริ่มต้น ว่ากันตั้งแต่ดาวพุธหมายเลขสี่ ซึ่งเป็นดาวตัวตนแล้วก็เป็นดาวการงาน นี่เองคือจุดที่ทำให้ลุกขึ้นมาเริ่มต้นทำงานใหม่ๆลงมือริเริ่มอะไรใหม่ๆและทำอะไรจริงจังขึ้นถัดมาดาวศุกร์หมายเลขหกดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนสุภะเป็นอีกดวงหนึ่งที่โคจรไปในตำแหน่งเดียวกันนี้และก็เป็นเหตุผลเดียวกันที่ทำให้เม็ดเงินหรือรายได้เนี่ยเล็กลงดังที่ผมเรียนข้างต้นเคยจับเงินแสนเปลี่ยนเป็นเงินพันเงินหมื่นครับ ตามด้วยดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งดาวเจ้าเรือนวินาศตอนนี้เลยเหมือนโดนไฟลนนะครับทำอะไรทุกอย่างบางครั้งนะไม่มีใครบังคับไม่มีใครเขาบอกให้ทำด้วยซ้ำแต่ก็ทำคือมีความรุ่มร้อนอยากจะทำอยากจะทำอยากจะทำดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดอันนี้เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอยู่แล้วแล้วก็ไปเป็นมาตรฐานเกษตรส่งผลให้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรทั้งชีวิตส่วนตัวทั้งชีวิตการทำงานมีความเหน็ดเหนื่อยและความยากลำบากด้วยกันทั้งสิ้นแต่เป็นความเหน็ดเหนื่อยและยากลำบากที่เต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจอันนี้คือดาวเสาร์นั้นเป็นดาวโทษทุกข์นะครับจึงส่งผลให้ไปในลักษณะนี้สุดท้ายดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้าดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนพันธุส่งผลสองนัยยะ หนึ่งคือ มีการปรับปรุงบ้านซ่อมแซมบ้าน หรือเปลี่ยนมาใช้บ้านไปที่ทำงานเปลี่ยนมาทำงานอยู่กับบ้าน ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ อาจจะทำให้ท่านไม่มีความสุขนักเพราะดาวดวงนี้ไปได้มาตรฐานนิดที่แปลว่าถดถอยหรือเสื่อม กับสองบ้านที่คุณใช้อยู่อาศัยอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นคุณจะมีลูกครับประเด็นหลังนี้ไม่ใช่เฉพาะช่วงนี้นะครับแต่มีโอกาสเป็นไปได้ตลอดทั้งปี สำหรับนักเรียนนักศึกษาระวังความสนใจในเทคโนโลยีใหม่ๆไปหลงไหลได้ปลื้มไปตามติดชีวิตดารานักแสดงนักร้องหรือเน็ตไอดอลหรือไปสนใจอาชีพช่องทางการทำเงินที่มีใครบางคนเขาจุดประกายให้ท่านเนี่ยจะทำให้ท่านออกแนวเพ้อฝันอยากทำอยากเป็นทำให้การเรียนตกต่ำถดถอยแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่อง มาดูเรื่องของความรักและครอบครัวครับดังที่ผมได้บอกไว้แล้วตอนต้นชาวราศีกันไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชายตอนนี้เด็กกำลังเดินทางมาหาและพร้อมฟักตัวในท้องของคุณแม่ราศีกันครับโดยเฉพาะผู้หญิงราศีกันท่านใดอยากมีลูกแต่ที่ผ่านมาในประสบปัญหามีลูกยากพยายามหลายวิธีแล้วไม่สำเร็จรอบนี้ จะพบความมหัศจรรย์จะได้เป็นคุณแม่สมใจอยากไม่ต้องไปวิ่งบนบานศาลกล่าวแล้วก็ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการใดๆทางการแพทย์เลยนะครับนอกจากนี้ฟังตรงนี้ดีๆนะครับผู้หญิงราศีกันย์ท่านใดที่ไม่พร้อมตั้งท้องไม่เคยคิดอยากจะมีลูกแนะนำดูแลตัวเองดีๆถ้ามีความสัมพันธ์ป้องกันเต็มกำลังจะกินจะฉีดยาคุมกำเนิดหรือใช้วิธีธรรมชาติก็ต้องทำให้เต็มที่ แต่ถ้าป้องกันแล้วไม่สำเร็จพลาดตั้งท้องท่านห้ามทำแท้งเด็ดขาดครับเน้นย้ำว่าห้ามทำแท้งแต่ถ้าแท้งธรรมชาติไม่เป็นไร ถึงตรงนี้บางคนอาจจะคิด แกล้งทำให้แท้งเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็ไม่ได้ พอรู้ว่าท้อง หาพ่อไม่ได้ หรือเงินทองไม่ค่อยมีกลัวว่าถ้าคลอดออกมาจะลำบาก ก็เลยไปยกของหนักทั้งที่ก่อนหน้านี้ ไม่เคยเลยไม่เอาเลยตอนนี้มาขยัน นั่งมอเตอร์ไซค์ สะกิดหลังวินไปไวๆฉันรีบ วิ่งผ่านลูกระนาดครับ ลูกแล้วลูกเล่าลูกแล้วลูกเล่า ที่สุดเลยแท้ง อันนี้ถือว่าตั้งใจนะครับ ไม่ใช่อุบัติเหตุ ซึ่งก็มีผลกับการทำแท้งเช่นเดียวกัน ที่ห้ามทำแท้งเด็ดขาดเพราะตอนนี้เนี่ย ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีสถิตและวนเวียนอยู่เรือนปุตตะ ถ้าท่านตั้งครรภ์แล้วทำแท้ง ไม่ว่าด้วยปัญหาใดๆนะครับ เจตนาทำแท้งวิญญาณเด็กรอบนี้จะผูกจิตอาฆาตกับท่าน ทำมาหากินไม่ขึ้นตลอดชีวิตครับ อันนี้เป็นความหมายรวมตลอดทั้งปีนะครับไม่ใช่เฉพาะเดือนนี้ คนโสดราศีกันครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายต้นเดือนนี้ความรักของคุณเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์จะมีคนเพศเดียวกันมาให้ความสนใจโดยขอให้ท่านสังเกตคนใกล้ชิดหรือคนที่เข้ามาใกล้ชิดเพื่อนที่รู้จักในช่วงปีสองปีนี้ถ้ามาทำเป็นสนิทสนมห่วงใยผิดปกติซื้อดอกไม้มาให้หาข้าวมาให้กินเวลาไม่สบายเนี่ยขับรถไปส่งที่บ้านซื้อเสื้อผ้ามาให้ซื้อน้ำหอมมาให้ทำอะไรทุกอย่างเป็นพฤติกรรมผิดปกติเกินกว่าเพื่อนกระทำแบบนี้แนะนำเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยครับสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ทำให้ท่านหงายหลังถ้ารับได้ไม่ว่ากันนะครับถ้ารับไม่ได้แนะนำหาทางออกดีๆอันนี้เป็นเรื่องความรักและครอบครัว ส่วนเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุสุภาพสตรีราศีกันครับถ้าคิดว่าจะซื้อที่เจาะหูมาเจาะเองแนะนำให้หลีกเลี่ยงเปลี่ยนใจซะนะครับเพราะจะอักเสบกลายเป็นหนองได้เช่นเดียวกันท่านที่เจาะหูอยู่แล้วถอดตุ้มหูดูแลบ้างมัวแต่วุ่นวายกับงานลืมใส่ใจตัวเอง โลหะจะทำปฏิกิริยากับเหงื่อเกิดหมักหมมเป็นแผลอักเสบช่วงนี้ นอกเหนือจากนี้ ถ้าจะต้องหยิบของค้นของในกระเป๋าค้นของในกล่อง หรือค้นในหีบอะไรก็ตามครับ แนะนำว่าให้คว่ำกระเป๋า เทกล่องเทหีบดีกว่าการควานหาถ้าไม่ทำอย่างนั้นระหว่างที่ท่านล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าล้วงมือเข้าไปในกล่องล้วงมือเข้าไปในหีบอาจจะต้องสะดุ้งสุดตัวไปเจอเข็มเจอมีดเจอของมีคมบาดนิ้วทิ่มนิ้วเข้าให้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังไปที่สุดครับโดยเฉพาะช่วงระหว่างวันที่สิบสามและสิบสี่ มาปิดท้ายกันที่โชคลาภหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดาวไม่ได้โดดเด่นนะครับ ถ้าอยากจะเล่นอยากจะเสี่ยงหรือ รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังจะขอลอง ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่หรือหวยใต้ดินแนะนำให้ท่านซื้อกับคนตัวเล็กๆผิวคล้ำหรือผิวสองสี และหมายเลขที่ผมคิดว่าน่าจะมาก็คือหมายเลขหกหมายเลขเก้าหมายเลขศูนย์หมายเลขสอง ผมจะพยายามทำคลิป ทำนายรายเดือนออกเดือนละสองครั้งสำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามา เรียนแนะนำให้กด Subscribe กดไลค์ หรือกดติดตามและตามด้วยรูปกระดิ่งเพื่อทาง YouTube เขาจะมีสัญญาณเด้งเตือนไปยังท่านทุกครั้งที่ผมลงคลิปใหม่ ขอได้รับความขอบคุณจากผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู ขอให้ พี่น้องชาวราศีกันทุกท่านปลอดภัยขอให้พี่น้องชาวราศีกันทุกท่านปลอดโรคขอให้พี่น้องชาวราศีกันทุกท่าน ปลอดหนี้สินมีความมั่นคงมั่งคั่งรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายค่ำต้องสมเจตน์ แสงคำณเวียงกำพู